วิกฤตเศรษฐกิจไทย 2024 เกิดขึ้นแล้วใช่หรือไม่ คำถามนี้อยู่ในใจของคนไทยจำนวนมากนะคะ ในประเทศไทยตอนนี้คนไทยหลายสิบล้านคนกำลังเดือดร้อนจากเศรษฐกิจที่เติบโตต่ำซึ่งก็เกิดขึ้นพร้อมกับปัญหาการเมืองที่หยั่งรากลึก เศรษฐกิจกับการเมืองนี่แยกกันแทบจะไม่ออกค่ะ เป็นเหรียญคนละด้าน เมื่อช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีการเมืองก็ระส่ำระสาย ช่วงที่การเมืองไม่ดีมีความขัดแย้ง เศรษฐกิจก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกัน ในช่วงประมาณ 10-20 ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยก็อยู่ในวังวนของความขัดแย้ง เราเกิดความแตกแยกทางความคิดการประท้วง รัฐประหาร และก็เป็นช่วงเดียวกันกับที่เศรษฐกิจของเราย่ำอยู่กับที่ไม่ไปไหน ขณะที่เราหยุดก้าว ถ้าหันไปมองเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือว่าอินโดนีเซียต่างก็กำลังเติบโตอย่างร้อนแรงค่ะ เวียดนาม GDP โตมากกว่า 7% และก็เป็นเศรษฐกิจที่สดใหม่ ประชากรวัยแรงงานก็สูง อินโดนีเซียการเมืองเข้มแข็ง มีการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ พยายามที่จะชูจุดขายเรื่องของเทคโนโลยี ซึ่ง2ประเทศนี้กำลังแข่งกันดึงดูดเม็ดเงินลงทุนเข้าไปมากมายมหาศาลนะคะ ทั้งแบรนด์ยักษ์ใหญ่ของโลก แล้วก็มหาอำนาจขนาดใหญ่ก็ให้ความสนใจเข้าไปลงทุน ขณะที่ในบ้านเรากำลังกลุ้มใจว่าเม็ดเงิน FDI หรือว่าเงินลงทุนทางตรงกำลังหดหาย เงินในตลาดทุนตลาดหุ้นก็ไหลออกเป็นแสนล้าน ประเทศไทยกำลังเผชิญทศวรรษที่สาบสูญแล้วหรือไม่ เศรษฐกิจไทยไร้อนาคตจริงๆหรือเปล่า TheSummary จะสรุปให้ฟังค่ะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณกรณ์ จาติกวณิชบอกกับเราในรายการ Avoid the Lost Decade ว่า ประเทศไทยเผชิญวิกฤตศรัทธาซึ่งเป็นโจทย์ยากกว่าต้มยำกุ้ง เราสูญเสียไปแล้ว1ทศวรรษจากปัญหาโครงสร้างหลายจุดที่กัดกร่อน ทั้งหนี้ครัวเรือน ความสามารถแข่งขันในภาคการผลิตที่อ่อนแอลง สินค้าเราไม่ตอบโจทย์โลก คนวัยแรงงานน้อยลง และจุดคอขวดใหญ่ก็คือการเมืองที่เป็นอุปสรรคที่เป็นตัวถ่วงทำให้การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจทำได้ยาก เพราะว่าขาดการผลักดันอย่างถูกวิธีจากบรรดาผู้กำหนดนโยบายค่ะ
ผมว่าวิกฤตครับในแง่ของ แนวทางการเติบโตของเศรษฐกิจมันไม่ได้วิกฤตแบบแฮมเบอร์เกอร์หรือวิกฤตแบบต้มยำกุ้งที่พังทลายกันข้ามคืนแต่มันค่อยๆซึมแล้วก็ความหวังของ ผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศเนี่ยค่อยๆหดหายไป มันเป็นวิกฤตศรัทธานะครับมากกว่า วิกฤตเศรษฐกิจในรูปแบบที่เราคุ้นเคย แต่มันก็คือวิกฤตชนิดหนึ่ง
แต่ว่าคือถ้าดูจาก indicator ทางเศรษฐกิจมันก็ดูไกลเกินกว่าศรัทธา เพราะว่าหลายๆตัวมันดูแย่จริงค่ะคุณกรณ์เศรษฐกิจเราก็โตได้ไม่ถึง 2%
ใช่ ใช่มันแย่จริงมันถึงไม่มีศรัทธาไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นกังวลกันลอยๆ
ค่ะ
โดยไม่มีมูลเหตุผลนะครับคือเหตุผลมันมีแล้วก็พูดกันมานานแล้วด้วยนะครับคือคำว่าต้องปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ยเราได้ยินกันมานานนะครับแต่เวลาผ่านไป10
ค่ะ
ปีก็ ไม่เกิดขึ้น
อย่างรัฐบาลไทยยุคปัจจุบันก็ใช้เวลานานกว่าที่จะผ่านงบประมาณ อย่างงบประมาณของปีล่าสุด 2566 ก็กว่าจะออกมาได้ใช้ทำให้เศรษฐกิจนั้นขาดแรงส่งขาดแรงกระตุ้น ตอนนี้กระทบเป็นลูกโซ่ทำให้เศรษฐกิจไทยโตต่ำเพียงแค่ประมาณ 1.5% ของไตรมาสแรก นอกจากเรื่องของงบประมาณที่เป็นปัญหาระยะสั้นนะคะจากเรื่องการเมือง ในด้านเศรษฐกิจนักเศรษฐศาสตร์ก็เห็นตรงกันว่าสังคมสูงวัยกำลังเป็นปัญหาใหญ่ แรงงานเราน้อย คนแก่เยอะ และแรงงานที่มีอยู่คุณภาพก็ถดถอยลงจากปัญหาเรื่องของการศึกษา แล้วก็ความรู้ความเข้าใจในทางด้านวิทยาศาสตร์ แล้วก็เทคโนโลยีที่ทันโลกทำให้เศรษฐกิจนั้นจะเติบโตได้ยากต่อไปในอนาคตค่ะ
แต่ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญมากที่สุดจริงๆเนี่ย คือประชากร นะครับประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาประชากรที่จะต้องตอบโจทย์ตัวเอง2เรื่องหนึ่งคือ คนอายุน้อยจะลดลงไปเรื่อยๆคนอยู่ในวัยทำงานจะลดลงไปเรื่อยๆฉะนั้นคุณต้องทำให้ productivity เขาเพิ่มขึ้นก้าวกระโดดเลยเทียบกับ20ปีที่ผ่านมาไม่อย่างนั้นจะไม่มีคนเสียภาษีเพียงพอไม่งั้นคุณกีตาร์จะเสียภาษีเยอะมาก เพราะต้องเลี้ยงคนแก่อย่างผมเยอะมากเพราะว่าอีกกลุ่มหนึ่งคือคนแก่ในจำนวนจะเพิ่มขึ้นเยอะมากจาก12ล้านเป็น20ล้านภายในไม่กี่ปี แล้วคนพวกผมเนี่ยจะ บีบรัฐบาลให้จ่ายเงินสวัสดิการให้
ด้านครัวเรือนไทยก็เป็นระเบิดเวลานะคะหนี้ของครัวเรือนสูงมากกว่า 90% ของ GDP คนจำนวนมากไม่มีเงินเก็บเพียงพอสำหรับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องพูดถึงหลังเกษียณนะคะ ก็ยิ่งยากมากขึ้นไปอีก บริษัท SME ขนาดกลางขนาดเล็กอ่อนแอลงเรื่อยๆ ซึ่งก็จะทำให้เกิดปัญหาเป็นวงจรที่ย่ำแย่ เมื่อธุรกิจไม่ดีก็เริ่มลดต้นทุน ปลดคน และนำไปสู่การเลิกจ้าง คนตกงานไม่มีรายได้ สุดท้ายก็เข้ากับดักหนี้สินค่ะ
เศรษฐกิจไทยเนี่ย มีคนอยู่2กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือบุคคล กลุ่มที่2ก็คือนิติบุคคล2กลุ่มนี้หนักทั้งคู่วันนี้หนักทั้งคู่นะครับ บุคคลเนี่ย เราก็รู้ว่า พอมีโควิดแล้วหนี้ครัวเรือนก็สูงขึ้นมากถามว่าสูงขึ้นมากแล้วน่ากลัวไหมก็ไม่ได้น่ากลัวถ้า เราคิดว่าสุดท้ายแล้วรายได้เขาเติบโตเร็วพอที่จะมาคืนหนี้ แต่วันนี้สิ่งที่ EIC ค้นพบเนี่ยก็พบว่า สัก 40% บอกว่า รายได้โตไม่พอรายจ่าย นิติบุคคล เราก็เห็นนะครับว่า หลายคนก็พูดอยู่แล้วแหละว่าโอ้โห SME เป็นสัดส่วนที่เยอะ นะจำนวนบริษัทประมาณ 97% อีก 3% เป็นบริษัทใหญ่ แต่ตรงกันข้ามรายได้ของนิติบุคคล 97% แต่รายได้มีประมาณสัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอีก 3% เนี่ยซัดไป 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วน่ากลัวคือถ้าย้อนพล็อตกลับไป ตัวเลขไอ้สัดส่วนรายได้ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา 97% สัดส่วนรายได้ลดลงเรื่อยๆ
และแม้ว่าอดีตรองนายกรัฐมนตรีและผู้อำนวยการใหญ่องค์การการค้าโลก ดร.ศุภชัย พานิชภักดิ์จะมองว่าภาพเศรษฐกิจและก็สังคมไทยไม่ได้ถึงขั้นจะประสบกับภาวะ สาบสูญหรือว่าสูญหายไปไหนแต่ก็เห็นด้วยนะคะว่าปัญหาหนี้ครัวเรือนคือปัญหาใหญ่ที่สุดของสังคมไทยและแสดงความวิตกกังวลกับนโยบายของทั้งภาครัฐ แทบจะทุกรัฐบาลที่ผ่านมาที่เน้นกระตุ้น ให้คนไทยใช้จ่ายกระตุ้นการบริโภคกระตุ้นความต้องการสินค้าจนเกินพอดีโดยที่ละเลยการย้ำเตือนให้คนไทยรู้จักอดออมแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีวินัยการเงินเพื่อ ประเมินความเสี่ยงก่อนที่จะเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน
เรามีเทศกาลทั้งปีทั้งชาติหยุดกันทั้งปีทั้งชาติ
กระตุ้นให้ใช้จ่าย
กระตุ้นให้จ่ายกระตุ้นให้คนไทยพยายามทำงานน้อยลงออมเงินน้อยลง ผมเป็นเศรษฐกิจเป็นเศรษฐศาสตร์โบราณมากเลย ผมห่วงมากเรื่องพวกนี้ ผมมาจากยุคซึ่งที่เป็นพวกที่บอกว่าคุณต้องสะสมทุนเยอะคุณต้องสะสมเงินออมเยอะ
ค่ะ
คุณถึงมีการลงทุนมาก
จากภาวะเศรษฐกิจไทยที่ตกต่ำมานานนับ10ปีก็ส่งผลมาถึงการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะภาพที่ชัดเจนก็คือดัชนีตลาดหุ้นไทยไม่ไปไหนมาเป็น10ปีอยู่ในระดับ 1,300 จุด 1,400 จุด คนที่สนใจลงทุนในตลาดหุ้นไทยก็เริ่มที่จะลดลงเรื่อยๆเพราะว่าขาดความหวังว่าการลงทุนในหุ้นไทยจะทำให้เงินงอกเงยหรือว่ามีอนาคตเพราะหันไปก็เจอแต่ธุรกิจที่กำไรโตต่ำธุรกิจดั้งเดิมไม่เห็นการเติบโตในอนาคตและยังถูกซ้ำเติมด้วยเรื่องของปัญหาธรรมาภิบาลถ้าเราไม่แก้ไขถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนปรับโครงสร้างตลาดหุ้นไทยก็จะเข้าสู่อีกหนึ่งทศวรรษที่สาบสูญด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
เรื่อง New Economy เรื่อง Old Economy เราก็มี บริษัทประเภทเดิมๆนะครับ ก็ 70% น่ะคร่าวๆกลมๆเนี่ยก็คือเป็นบริษัทดั้ง อยู่ในธุรกิจประเภทดั้งเดิมธนาคารพาณิชย์property อะไรพวกเนี้ยก็คือไม่ใช่เสียหายนะครับ construction อะไรพวกเนี้ยแต่มันก็เป็นธุรกิจที่มันไม่ได้มีหนึ่งไม่ได้มีความสามารถในการเติบโตเหมือนพวกธุรกิจสมัยใหม่ๆที่เขาสามารถโตได้อย่างก้าวกระโดด และสองนักลงทุนก็ไม่ได้ อยากลงทุนมากนักในยุคนี้นะครับมันก็เลยนำมาถึง ตัว ทั้ง PE ก็ถูก de-rate ลงมานะครับ
หลายคนอาจจะยังมีความหวังในอนาคต แต่เชื่อว่าหลายคนจะยังคงมองไม่เห็นว่าทางออกคืออะไรมองไปอีก10ปีข้างหน้า อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณกรณ์บอกว่าวิธีที่จะออกจากทศวรรษที่สาบสูญมีวิธีแก้ไขวิกฤตนั้นมีแต่เรายังไม่มีความหวังว่าจะมีคนที่ตั้งใจและลงมือทำจริงๆในอนาคตค่ะ
ก็ความหวังมีได้ครับเพราะว่าวิธีมันมีถ้าแบบมันบอดเลยไม่มีวิธีเลยคิดไม่ออกเลยว่าเราจะดีขึ้นยังไงเนี่ยอันนั้นคือ ไม่รู้ทำไงละนะฮะและหลายประเทศมันไม่ใช่ทุกประเทศนะที่มันวิธีที่ร่ำรวยได้ประเทศเรามันมีเพียงแต่ว่าผมยังไม่กล้าหวังเพราะยังไม่เห็นว่า จะมีใครเอาจริงกับมัน แล้วตราบใดที่ประชาชนยัง ไม่ตกผลึก นะครับในแง่ของการต้องการความเปลี่ยนแปลงเพื่อนำไปสู่วิธีการเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันก็จะไม่เกิด เพราะฉะนั้นวันนี้ อย่ามัวแต่หวังเลยครับผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับ ประชาชน พวกเรากันเองนั่นแหละที่จะ แสดงออกถึงสิ่งที่เราต้องการสุดท้าย มัน ถ้ามันไม่เริ่มตรงนี้เนี่ยมันก็จะไม่เกิดครับ
หลายคนอาจจะพยายามที่จะมีความหวังว่าเศรษฐกิจไทยจะออกจากทศวรรษที่สาบสูญหรือว่าหลีกเลี่ยงวิกฤตได้ แต่ว่าในมุมของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณกรณ์ จาติกวณิชบอกว่าเรามีวิธีที่จะออกจากวิกฤต วิธีที่จะหลีกเลี่ยงจากวิกฤต แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราแทบจะไม่มีความหวัง เพราะว่ายังมองไม่เห็นว่าจะมีผู้ที่ตั้งใจจริง และนำวิธีนั้นไปใช้แก้ไขปัญหาได้นี่คือโจทย์ใหญ่ของประเทศไทยนาทีนี้ค่ะ